ลงมาเสิร์ฟยังไงให้ดูเลิศนะคะ ดูเอาเองแล้วกันค่ะพี่รัศมีแขนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนะคะ พี่แขเดินมาเสิร์ฟนี่คือเหมือนเดินในแคทวอล์กเลยนะคะ ก็ได้ลงในปลายเซตที่ 3 นะคะสำหรับพี่รัศมีแข ก็เสิร์ฟปิดแมตช์กันไปเลยนะคะสำหรับพี่แขยอดเยี่ยมจริงๆไดมอนด์ฟู้ดคว้าอันดับที่ 3 นะคะ เอาชนะเกาะกูดคาบาน่าไปค่ะ 3-0 เซต